รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิสมดุลนะครับเราปรารถนาที่อยากจะให้คนไทยและคนทั่วโลกนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการหันมาเสริมหรือว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้มีความสมดุลนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพและวันนี้กับท่านวิทยากรของเราครับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับดร.ตะการครับ
4 กุมภาพันธ์นี้เป็นวัน
วันมะเร็งโลก
มะเร็งโลกนะครับซึ่งทั่วโลกก็ให้ความสำคัญกับโรคมะเร็ง
ครับ ครับ
เรายังหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร
ครับก็มันเกิดจากหลายสาเหตุนะ
นะฮะ
สาเหตุจริงๆก็คือว่าเซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ปกติในร่างกายแต่เดิมนั่นแหละ
อืม
แต่มันมีการผ่าลาผ่ากอก็ทำให้มันการเจริญเติบโตกว่าเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกาย
ครับ
แล้วก็เบียดเบียนเอาเซลล์ปกติในร่างกายก็ไปคุกคามและในที่สุดก็ทำให้เสียชีวิต
ทางบริษัทเองเนี่ยได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคนี้มานาน
จริงๆผมได้ให้ความสำคัญมาตั้งแต่38 ปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
เมื่อผมทำวิจัยเรื่องมังคุด
อืม
เป้าหมายจริงๆของผมก็คือต้องการใช้สารสกัดจากมังคุดจัดการกับเซลล์มะเร็ง
ครับ
แล้วก็เราก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆแต่ว่าเรามาประสบความสำเร็จจริงๆเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนี่เอง
อืม
แล้วเราประสบความสำเร็จแล้วก็มีการใช้ สิ่งที่เราทำขึ้นมาเป็นสารสกัด เอาสารสกัดจากมังคุดผสมกับงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกแล้วให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายแล้วก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเซลล์มะเร็งแล้วก็ประสบความสำเร็จพอสมควร
ครับ อือฮึ ครับ
แต่เรายังสรุปไม่ได้นะฮะว่ามันมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานมากพอที่จะยืนยันตรงนั้น
อืม
จึงได้มีการทดสอบเชิงคลินิกนะ
ครับ
โดยการทำที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะโดยในโครงการของเราก็คือว่าทำกับผู้ป่วยมะเร็งที่ผ่านคีโมมาแล้ว2 รอบ
อืม
แล้วก็ไม่ตอบรับเลย
ครับ
แล้วก็หมอปล่อยแล้วนะก็สรุปมาว่า
อา
เราสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้อย่างชัดเจน
นั่นหมายความว่าก็คือยังสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
ใช่ครับใช่ครับ อันนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 2555เป็นวันที่เราประกาศเมื่อวันที่
ครับ
6 สิงหาประกาศผลสำเร็จตรงนี้นะครับแล้วก็
อืม ครับ
วันนั้นก็จะมีคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราคู่ขนานกับการทดสอบของเราที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็2 ใน 3 ท่านก็มาในงานนั้น
ครับ
หนึ่งใน ที่จะมาในงานนั้นก็คือคุณสุภัสรา เอมเอก พยาบาลอาชีพนะก็ปัจจุบันนี้ปลอดจากมะเร็งมาแล้ว 5 ปี
นั่นก็แสดงว่าสิ่งที่เราไปเพิ่มคุณภาพชีวิตของคุณสุภัสราทำให้ภูมิคุ้มกันนั้นมีความสมดุลขึ้น
ครับ
มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น
ครับ
ทำให้เธอสามารถดำเนินชีวิตต่อมาได้
ครับ ประคองคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นต่อไปแล้วก็ในที่สุดประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณสุภัสราครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราไปฟังคำบอกเล่าจากคุณสุภัสรากันครับ
งานแถลงข่าว Operation BIM กับการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนเป็นมะเร็งใน 3 ทวีป ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือ Balancing Immunity โดยผลิตภัณฑ์งานวิจัยจากมังคุด ณ โรงแรมสวิสโซเทล เลอคองคอร์ด เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2555 โดยในงานนี้ได้มีทั้งสื่อมวลชน นักวิชาการ ทีมวิจัย และผู้ที่มีประสบการณ์ตรงจากการเป็นมะเร็งในระยะสุดท้าย มาแบ่งปันความรู้ให้กับผู้ที่มางานในครั้งนั้นอีกด้วย คุณสุภัสรา เอมเอก มะเร็งต่อมน้ำเหลือง ลามไปกระดูกขา ทำให้กระดูกขาดเป็น2ท่อน ผ่าตัดใส่เหล็กที่ขา และฉายแสงเพื่อกระตุ้นให้กระดูกงอก แต่ไม่สำเร็จ ต้องผ่าตัดเพื่อปลูกถ่ายกระดูก แต่ก็ไม่สำเร็จอีก แพทย์วางแผนที่จะผ่าตัดซ้ำอีกเป็นครั้งที่ 3 เพื่อใส่ซีเมนต์เริ่มใช้เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2554 3 เดือนต่อมา ผลเอ็กซเรย์กระดูกพบว่ากระดูกเริ่มงอก 6 เดือนต่อมา กระดูกงอกเพิ่มมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด 1 ปี แพทย์แจ้งกระดูกติดดีแล้ว แสดงว่าเซลล์มะเร็งที่กระดูกถูกยับยั้งไปแล้ว
กระดูกต้นขาขาด
คือแทนที่มันจะต่อกันเป็นกระดูกหนึ่งท่อน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ามันขาด
ขาด
ออกจากกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโครงกระดูก หรือกระดูกที่สำหรับเอาไว้เป็นแกนของร่างกาย
ค่ะ
มันไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้มันก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ค่ะ คือตอนนั้นที่ทราบว่ากระดูกขาดเนี่ยไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนอนอยู่บนเตียง
นอนอย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ คือ ตอนนั้นให้เคมีบำบัดครั้งแรกยาเคมีบำบัดมันไปช่วยสลายก้อนที่มันช่วยประคองกระดูกอยู่เนี่ยออก
อืม ครับ
ก็อยู่ๆก็เห็นว่ากระดูกไอ้ขาเราไม่เท่ากันสองข้าง
คือเดิมทีไอ้ก้อนที่เป็นมะเร็งเนี่ยแหละ
มันช่วยประคองกระดูก
มันบังไว้อยู่
ใช่ค่ะ
เออ
พอเรารักษาด้วยทั้งฉายแสงซ้ำ
ครับ
แล้วก็ผ่าตัดซ้ำอีกรอบนึงเพื่อเอากระดูกเพื่อปลูกกระดูกขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ผลมันก็ยังมีช่องว่างของกระดูกอยู่เหมือนเดิม
อืม คือมันยังไม่เชื่อมติดกัน
ใช่ค่ะ
อะฮะ
คุณหมอที่ให้การรักษาก็ บอกว่าจะให้การรักษาอีกวิธีหนึ่งก็คือผ่าตัดเพื่อใส่ซีเมนต์
อืม
ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์แทนกระดูก
ครับ
ตัดสินใจใช้ตอนนั้นก็เพื่อว่าอย่าให้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันกลับมาเป็นซ้ำกับเราเร็วขึ้น
อ๋อ
แต่ว่าพอคุณหมอก็นัดไปเพื่อที่จะให้ผ่าตัดใส่ซีเมนต์เนี่ย
ครับ
ก็เอ็กซเรย์ก่อน
อืม
พอเอ็กซเรย์ก่อนปรากฏว่า ผลเอ็กซเรย์เนี่ยมันเห็นว่ามีกระดูกเป็นเงาขึ้นมาแล้ว
อืม
ทีนี้ คุณหมอก็เลย ยังไม่ตัดสินใจที่จะผ่าตอนนั้น ก็ติดตามอาการไปอีก
ครับ อืม
ติดตามอาการไปอีกก็ประมาณ 3 เดือนมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
แล้วก็ติดตามครั้งสุดท้ายเนี่ย 15 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กระดูกขึ้นมาเรียบร้อย
มารู้จักกับ
อ๋อค่ะ
งานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์ได้อย่างไร
คือตอนนั้นคือเราหวังไว้น้อยอะค่ะ
ครับ
หวังไว้ว่า แค่โรคไม่กลับมาเป็นซ้ำเราอยู่ไปแค่อย่างนี้ถือไม้เท้าเราก็พอใจแล้ว
อืม
แต่ว่าพอเราได้ใช้เนี่ย ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า กระดูกคุณเนี่ย มันติดขึ้นมาแล้ว
กันแล้ว
โดยที่ไม่ต้องผ่าครั้งที่3แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรง
อ๋อ
เรารู้สึก เราเหมือนปกติ
หลังสุดที่ไปตรวจ สุขภาพ
เดือนตุลา 58
อันนี้ตรวจเรื่องของโรคมะเร็ง
ค่ะ คุณหมอก็เหมือนกับทบทวนประวัติดูอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็บอกว่า
อืม
คุณสบายใจได้แล้วนะคะ โรคคุณหายแล้วล่ะ
โหขนลุกนะเนี่ย มะเร็งเนี่ยมันลามไปจนหลายๆจุดแล้วนะฮะ
หมดทั้งตัว
ทุกๆอวัยวะเลยก็ว่าได้แม้กระทั่งกระดูกต้นขาที่เสมือนกับว่าจะขาดจากกันแล้วไม่สามารถเดินได้
ครับ ครับ ครับ
ก็ยังกลับมาได้นะครับอาจารย์
ครับ ก็เราก็สร้างมวลกระดูกขึ้นมานะครับ
วันนี้เธอกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเดิมแล้วก็สามารถไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย
ครับด้วยจิตใจที่ดีของเธอ ช่วยคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากเหมือนที่เคยเป็นมา
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้นะครับภูมิสมดุลเราพูดกันถึงเรื่องของโรคมะเร็งกันครับ เรายังมีแขกรับเชิญอีกหลายๆท่านนะครับซึ่งก็ล้วนแต่เป็นมะเร็งในหลายๆจุดด้วยกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าการที่เราจะบอกอะไรเกี่ยวกับความก้าวหน้าในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งเราต้องระมัดระวังตลอดเวลา
ครับ
เราจะพูดถึงงานวิจัยนะฮะผมก็จะหวังว่าองค์กรต่างๆที่ควบคุมการดูแลอย่างตรงนี้ก็ขอให้เข้าใจว่า หน้าที่นักวิจัยอย่างเราต้องทำสิ่งนี้ให้เกิดถ้าเกิดขึ้นได้เราสามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็งได้
ครับ
เราจะ เป็นเรื่องที่บุญมหาศาลนะครับ
ก็จะเป็นผลประโยชน์ของชาติ
ใช่ครับใช่ครับเราจะพูดถึงแต่ว่างานวิจัยคนไทยกับมะเร็งของโลก
ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่เล่าจากปากของผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับ
ใช่ครับ
หลายๆกรณีขอเชิญคุณผู้ชมได้รับชมกันต่อจากนี้เลยครับ
บ่ายวันหนึ่งของเดือนกรกฎาคมปี56เนี่ย ก็ทำงานอยู่ปกติ มีความรู้สึกมันปวดมากที่บริเวณท้องด้านซ้าย
อืม
ปวดเหมือนกับมีอะไรมาบีบลำไส้
อือหือ
ทนทำงานอยู่ทั้งเลิกงาน5 โมงเย็นแล้วขับรถกลับบ้าน นอนไม่หลับเลยทั้งคืนจนกระทั่งเช้ารุ่งขึ้นมาเนี่ย ภรรยากับลูกชายก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
ต้องแอดมิดเลย และเพื่อทำการตรวจขั้นตอนต่อไปโดยละเอียดอีก2
อืม
วันถัดมาคุณหมอก็มาส่งข่าว
แต่
แต่ปรากฏว่าพอคุณหมอมาส่งผลส่งข่าวให้ทราบเนี่ยนะ บอกว่าคุณนุสิทธิ์ คุณต้องอยู่โรงพยาบาลต่อ เพราะว่าตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่3 ข้างซ้าย
โอ้
ยาว9 เซน นะก็รอผ่าตัดต่อ
ครับ
ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะทางผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้านายผมมาอย่างสูงเป็นทั้ง MD เป็นทั้งเจ้านายเป็นทั้ง เจ้านายในดวงใจเนี่ยนะประมาณวันที่15ของเดือนกรกฎาคม15 16ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ก็หิ้วกระเป๋าไปหนึ่งกระเป๋า ในนั้นก็จะมีน้ำมังคุด แล้วก็เป็น ก็ทานไปฮะการขับถ่ายมันดีขึ้น แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะซองที่5ไปแล้วเนี่ยถุงที่5ไปแล้วเนี่ย
อืม
ตอนที่เราถ่ายอุจจาระตอนปกติเนี่ยนะ
ครับ
ก็สังเกตดูว่ามันมีคล้ายๆกับมีสิ่งที่มันปลอมปนออกมาซึ่งไม่ใช่เป็นอุจจาระเราปกติมันเป็นคล้ายๆเป็นเศษเหมือนกับเป็นก้อนเนื้อขาวๆออกมาผมก็สังเกตมา 3-4 วันก็หายไปแล้วก็หยุดไป
ครับ
แล้วผมก็ทานไปเรื่อยๆพอเข้าห้องผ่าตัดเสร็จใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ไปพักในห้อง ICU
ครับ
อาการจากนั้นก็มาพักที่ห้องพักเราปกติจนกระทั่งคุณหมอบอกภรรยาผมกับมาบอกผมว่า ผ่าตัดแล้ว ปรากฏว่าไอ้มะเร็ง9 เซนนั้นเนี่ย เขาหาไม่เจอ ได้ตัด ลำไส้ใหญ่ทิ้งไปประมาณ40 เซนเนื่องจากว่าแต่ไม่ได้พบไม่ได้เป็นเนื้อมะเร็งมะเร็งร้ายมันหายไปแล้วนะตรงนั้น
อืมอืม
เป็นเพียงแต่ว่าผนังลำไส้เราเนี่ยมันเป็น
เป็นแผล
พุนๆอยู่นิดหน่อยประมาณนั้นตอนนี้ผ่าตัดเสร็จใหม่ๆนั้นตอนนั้นน้ำหนักเหลือประมาณ50
ครับ
กว่าโล
โอ้โห
1 ปีที่ผ่านมาปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมาเป็น75ก็ถือว่า เป็น
ปกติ
ปกติแล้ว
อืม
ผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่ 1994 อยู่ที่โพรงจมูกหลัง 10 ปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับ ผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางกรุงเทพครับ ประมาณสัก 2 ปีเสร็จไปตรวจใช่ป่ะ CA แกก็ค่อยๆขึ้นสูงที่สุดประมาณอยู่ที่ 50 แล้ว ผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับ ไปรักษาเสร็จรู้สึกว่าก็ไม่ดีตรวจอีกครั้งหนึ่งแก มาถึงที่ต่อมน้ำเหลืองผมไม่คิดว่าจะรักษายากนะหมอก็บอกไปฉายแสงตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูกหมอก็สั่งว่าไปเลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว CA ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่18กว่ากินอาหารเสริมมาทั้ง10 กว่าปี
อ๋อหมายถึง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคยกินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่งญี่ปุ่นมั่ง ยุโรปมั่งอะไรมั่งผม search หมดไม่ได้ผลเลยผมก็ไปเจอน้ำมังคุดผมก็เอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่เจ็บนะหวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆผมก็ให้ลูกสาวผมโทรมาถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้อาหารเสริมนี่ จริงๆมันช่วยได้ร่างกายเยอะไหมแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเองนี่แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณที่6 เม็ดครับผมก็อยากรู้ว่าร่างกายเราหายจริงหรือเปล่าไป PET scan อีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายได้ CA ก็ลงละเหลือ 3.8 ครับ ผมก็งงเลย PET scan ออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่ง2 เดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจอาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ
นั่นล้วนแต่เป็นเรื่องราวของแขกรับเชิญนะครับที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับเป็นมะเร็งในหลากหลายส่วนด้วยกันแต่ว่าวันนี้เขามีประสบการณ์ที่ดีกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับจากงานวิจัยของเราคุณผู้ชมก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ครับที่สายด่วน 1154 หรือ 026464800 ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงหน้าจะมีแขกรับเชิญชาวต่างชาติซึ่งได้ประสบการณ์โดยตรงมาเล่าสู่กันฟังครับ มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการภูมิสมดุลนะครับคงต้องเรียนถามอาจารย์เพราะว่าเรื่องราวของแขกรับเชิญในช่วงนี้เนี่ยเป็นชาวต่างชาติชาวสิงคโปร์
ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งมีคำพูดหรือว่าบทสัมภาษณ์หลายๆคำที่พูดถึงคำว่า TH17
ใช่ครับ
กับ TH Balance
ครับ
คืออะไรครับ
ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟนะครับว่าที่เขาพูดถึงมันหมายถึงอะไรและมีความสำคัญอย่างไรนะครับ
ครับ
เรามาดูกันว่า กราฟที่เราจะพูดถึงตรงนี้นะครับ ประการแรกทีเดียว นิโคลัสเชียเขาใช้ ผลิตภัณฑ์ที่เป็น ดื่มด้วยสำหรับดื่ม
ครับ
นะครับแล้วงานวิจัยของเรานะสรุปออกมาชัดเจนว่ามันจะกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH9 ก่อน
อืม
TH9 แล้วก็ interleukin 18 ทั้งสองตัวเนี้ย
ครับ
เซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็สารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาสองตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่า ไปเพิ่ม ประสิทธิภาพของเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
อืม
นะครับในสิ่งที่เขาดื่มเพียง 15 วันมันเพิ่มแต่ละตัวเพิ่มขึ้นมา 50%
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอน การจัดการกับเซลล์มะเร็งตัวเขาเพิ่มขึ้นจากการดื่มเฉพาะน้ำอย่างเดียวนะครับ
อืม
ทีนี้ในขณะเดียวกันเขาก็ใช้แคปซูล การวิจัยของเรานะฮะที่แล้วก็มีการทดสอบที่ศูนย์เทคโนโลยีชีวการแพทย์พิสูจน์ชัดเจนครับว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้นของ TH1 TH9 และ TH17 ที่คุณต้นพูดถึงนะครับ
ครับ อืม
ทั้งหมดก็คือกลุ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้มีประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มากขึ้น มีกลุ่มเซลล์ ถึง 3 กลุ่ม
ครับ
ที่เพิ่มประสิทธิภาพนั้นเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
เอาละครับถ้าอย่างนั้นเราไปฟังคำยืนยันจากปากของคุณนิโคลัสเชียนะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่ชาวสิงคโปร์กันครับ
Hi, my name is Nicholas Chia, and sometime back in 2015, June 18 to be exact, I was diagnosed with prostate cancer. I was informed by my doctors then that it was advanced cancer and that my reading was very high, in the high 90s. And I was desperate. I was desperate, I was worried, I was even upset. But I went,
The high figure was PSA.
the high figure was PSA,
Mm-hmm.
and not knowing what else to do, I really turned to God and prayed very, very hard.
Mm-hmm.
And with divine intervention, I somehow came into, at the beginning, things about cancer, I was just telling myself it could be another one remedy that everybody's heard of.
Mm-hmm.
But somehow or other, I decided that I needed to explore this particular option a little further for two simple reasons.
Mm-hmm.
One, that it was natural. It was completely natural, and that was very comforting for me because, you know, there was no chemicals in it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And the second was the fact that there was science behind it. And TH17 was somewhat discovered only as recently as 2007.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So somehow or other, I felt that with these two elements combined, Science and
Natural.
completely natural. I decided that I must get on it as quickly as I can, and I did. I was unfortunately a little too late in that in about 2.5 months later, I was going to go for another test. But I did get on the program and the regime very, very thoroughly, followed the regimen very closely. And I did it for slightly over 2 months, 2 weeks and a bit before my next medical check, a quarterly check. And during this quarterly check, October 6th to be precise, the doctor gave me shocking news. And I was very, very happy to hear. I was in tears when I got the news that my PSA dropped from 90, high 90s to 3.73. I consider it a miracle, but it's clearly the effects of TH17.
What did the doctor say? It's a mistake.
The doctor was shocked. The doctor was surprised. The doctor said, what is it that you're doing? You know, is there anything else? Whatever you're doing, keep doing it. And ironically, I was actually carrying my bottle to show him, to see if I could take it, you know, just to confirm with a medical doctor that, you know, if there was any conflict. And he looked at it, he says, oh, this is all natural. He says, yeah, carry on. It's good for you. So I carried on. And I must also admit that my health condition improved significantly. I was looking terrible in the initial stages of the diagnosis. My health, I could feel significantly improved. And I was very happy with the progress, and I moved on, and I've been taking it since. And I just had another check, 6th of January. So 6 is the magic day, every quarter now. And 6th of January, I took another check, and the doctor says, your PSA is going further down at 2.8. And I was elated. So I packed my bags the next day, went to Phuket for a holiday with my wife and my daughter.
<laughs> Okay.
I'm extremely happy, and I can only say this.
<laughs>
I don't leave home without it. I carry it everywhere I go, and now today, in better health, I can travel freely and joyfully. And I hope that more people will find out about this.
Okay.
I started the hormone treatment at the same time, or a couple of weeks before.
A couple of weeks before.
Yeah,
Okay.
a couple of weeks before.
So it may be the combination.
It could be the combination, yes.
Okay.
It could be the combination. But it was a very drastic drop.
The doctor who used the hormone treatment usually
Yes.
was surprised
He was very happy and very surprised,
has a drastic drop.
yes. He actually said it was a very drastic drop. He was very happy and very surprised.
Okay. So the next checkup will be another 6, that will be 6,
6th of May, 6th of April.
6, 6 of April.
6th of April.
So the figure will be 6 again, but with 0 in front,
I hope it will be that.
0.6.
I hope it will be below 1. Yeah.
Yeah.
I do hope that it will be below 1.
I'm sure it will be below 1.
Yeah, I hope that.
Yes.
If not, at least that it continues to drop.
Yeah.
Because, yeah.
What message would you like to tell people who are suffering from the same symptom?
One message, and I think if you look at my particular case, I mean, there is no known cure for cancer. But with TH17 and TH Balance Juice, I believe and I know for a fact from my own personal case that there is now hope. And the hope is natural
Mm-hmm.
for a better life. So I believe that more people with cancer should really explore this product and take it.
Mm-hmm.
Nothing to lose. It's completely natural.
Mm-hmm.
And fortunately, there's also science behind this.
Mm-hmm.
So I would strongly urge, take it.
Mm-hmm. So you're going to go on a mission to help other people now.
Take it. I'm certainly am, yes. And you know that. Huh?
Yes. <laughs>
ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีข้อสงสัยประการใดนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ก่อนเลยนะครับ ที่ www.bim100.com หรือว่าจดหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนของเราครับ 1154 หรือ 026464800 ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการของเราไปตลอดสัปดาห์นี้ จะมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ เกี่ยวกับโรคมะเร็ง วันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ถือโอกาสลาคุณผู้ชมไปด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ